เอาละสิครับนะฮะโจ๊ะมันโจ๊ะมันโจ๊ะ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  <laughs> สนุกสนานกันตอนนี้นะครับโอ้โหสนามหลวงฮะจัดงานสงกรานต์นะครับปรากฏว่ามีดราม่ากันเกิดขึ้นนะว่าเอ้ยดราม่ารถแห่นะครับไปเต้นไปโจ๊ะไปโจ๊ะไปโจ๊ะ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 อยู่หน้าวัดพระแก้วฮะปรากฏดราม่าว่าเหมาะสมไหมนะเออวัดพระแก้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่มีรถแห่ไปเต้นเด้าดึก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 อยู่หน้าวัดพระแก้วเนี่ย มันเหมาะสมไหมวะ เออนะบางคนก็บอกไม่เหมาะสมต้องเล่นเพลงสยามมานุสติเท่านั้น <laughs> เออคือ นะครับมันก็ อย่างว่านะมันวัดพระแก้วนะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะนะ เออแต่ว่าไปเต้นเจ้าเด้าดึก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 อยู่ว่าวัดพระแก้วเนี่ยมันก็ แหมมันไม่ค่อยเหมาะสมหรอกนะครับจะทำอะไรก็ต้องดูนิดนึงนะโอ้โห นะมันเป็นเสื่อมเสียนะครับมันเสื่อมนะทำอะไรแล้วมันเสื่อมนะอย่าว่าแต่วัดพระแก้วเลยครับเอารถแห่ไปเต้นอยู่ แค่ วัดอื่นน่ะ นะเออมันก็ดูไม่เหมาะสมหรอก นะ คือถ้าจะทำก็ควรจะไปเต้นอยู่ห่างๆวัดหน่อยก็ได้ แต่ไปเต้นท่าหน้า ใกล้ๆวัดเลย นะเออ นะครับมัน มันดูไม่ดีอ่ะมันดูไม่งามอ่ะ นะแล้วถ้าไปเต้นโคโยตี้นั่งยิ่งหนักกว่านี้นะ เออนี่ ดีเลยเป็นรถแห่ยังไม่ไอ้นี่มากถ้าเกิดเป็นเต้นโคโยตี้สมมตินะเอารถเอาพวกรถที่ว่ารถ รถเครื่องเสียงอ่ะนึกออกไหมที่มันจะมีลำโพงเยอะแล้วก็มีโคโยตี้เต้นไปเต้นหน้าวัดพระแก้วเนี่ยเออ มันจะยิ่งจะไม่เหมาะสมนะ เออฉะนั้นนะครับ เขาเตือนอะไรก็ฟังบ้างไม่ใช่ว่า จะเอาแต่ใจด้อมส้มด้อมส้มจะเอาแต่ใจด้อมส้มจะเอาแต่ว่า ประชดประชัน นะ เออ นะครับ ด้อมส้มมันคือต้องลายต้องการทำลายวัฒนธรรมไงพวกด้อมส้มอ่ะนะมันอะไรที่มันแบบว่าจะทำลายวัฒนธรรมให้เหมือนเป็นแบบ พม่าให้เหมือนเป็นแบบพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยมันชอบมาก นะครับเออ นะโอ้นี่เห็นว่านักร้องดังมิลลิก็ไป เล่นหน้าวัดพระแก้วอีกเออก็ก็แปลกดีนะ เออ นะจัดสงกรานต์ที่วัดพระแก้วเออก็แปลกดีก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็แทนที่จะว่า จัดสงกรานต์แบบดังๆเดิมๆของไทยนะไปก่อเจดีย์ทรายไปอะไรก็ว่ากันไป นะ เออก็แต่ว่าก็เห็นมีเล่นนงเล่นน้ำเลยด้วยโอ้น่าจะสนุกสนานน่าดูแต่ว่า นะฮะเออ นะครับก็ควรจะดูความเหมาะสมบ้างนะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ประเจิดประเจ้อไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ มันนะ เออ นะครับอันไหนที่มันดูไม่เหมาะสมก็อย่าไปทำนะครับไปเต้นเด้าดึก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 หน้า วัดพระแก้วเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมหรอก นะ เออเดี๋ยวมันจะเสื่อมเดี๋ยวมันจะหมดมนต์ขลังซะก่อน นะครับ เต้นไม่ต้องถึงหน้าวัดพระแก้วก็ได้เลิบเลิบขยับมาหน่อยก็ได้ นะที่ตั้งกว้างนะครับสนามหลวงอ่ะมาเต้นตรงท้ายๆหน่อยก็ได้ เออ ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นงาน สงกรานต์นะนะเข้าใจแต่ว่าก็ขยับมาท้ายๆหน่อยนะเออนะครับไปเต้นซะหน้าวัดเลยโอ้โห <laughs> นะเออเดี๋ยวพระแก้วมรกตเดี๋ยวอะไรจะตกใจทั้งหมด นะครับเดี๋ยวพระสยามเทวาธิราชจะตกใจทั้งหมด นะ เออถึงแม้ว่าวัดพระแก้วไม่มีพระอยู่ก็เหอะแต่ว่าก็ใกล้วัดพระเชตุพนใกล้วัดวัดโพวัดอะไรตรงนั้น นะครับเออเดี๋ยวพระจะแตกตื่นทั้งหมดไปเต้นอะไรโอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ